อันนี้ที่เก็บมาแล้วนะคะ ทุกคนเก็บมาแล้วครึ่งหนึ่งนะ นี่ เฮาก็ต้องเอามาใส่รถยู้เนาะแล้วก็ใส่ผะแยงแบบนี้ เพราะว่าให้เพิ่นสะเด็ดน้ำให้น้ำเพิ่นแบบว่าที่เฮาเก็บมามันจะเปียกๆเนาะเดี๋ยวเบนจะเฮ็ดให้เบิ่งนะทุกคน เห็นบ่เบนเก็บ แหนแดงฟูๆเลยนะจ๊ะอันนี้คงจะย่างไปโทรศัพท์เนาะ นี่แหนแดงฟูๆอันนี้คงจะปล่อยไปเนาะลูกค้าเพิ่นมาเอาตอนเบนบ่อยู่เนาะ นี่ เฮาก็สิตักเนาะนี่เบิ่งเป็นหยังเฮาต้องใส่ผักแยงเบิ่งค่ะน้ำเพิ่นก็จะสะเด็ดออกจากแหนแดงเนาะจ้ะ นี่เห็นบ่ น้ำ ตัวแหนแดงเพิ่นจริงๆเนี่ยเพิ่นเบามากเลยนะคะเพิ่นฟูแบบเป็นเฟิร์นเนาะเบาๆเลยได้ทุกคนเฮาก็ต้องเก็บแบบนี้เนาะ เก็บมันก็สิเก็บใส่ตะกร้าตะกร้าหนึงกะ ประมาณ2โลกว่านะคะสะเด็ดน้ำแล้วก็เหลือประมาณโลกว่านี่แหละ ตอนนี้กะ ลูกค้ามาหับเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ15โลเนาะ แต่บ่รู้ว่าสะเด็ดน้ำแล้วสิยังฮอด15โลบ่นะ ก็ต้องบอกลูกค้าอีกเที่ยนึงนะจ๊ะแต่ว่าชุดนี้หมดแล้วเด้อจ้ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ ต้องถ่าอีก 10มื้อ จ้ะอยากให้10มื้อแหละเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมันเร็วเกินไปนะจ๊ะ อาทิตย์หนึ่งก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้น้ำหนักเฮาเนาะ อาทิตย์หนึ่งน้ำหนักแหนแดงเพิ่นบ่ค่อยได้นะจ๊ะเพิ่นก็แพร่เต็มบ่ออยู่แต่ว่าน้ำหนักบ่ได้นะคะ นี่มันก็สิแบบ เห็นบ่น้ำเฮาก็ต้องเอามาพักใส่ นี่เนาะ โอเคย้าย ย้ายย้ายย้ายเห็นไหมทุกคน นี่ฟูๆเลยนะจ๊ะแม่ นี่ นี่จ้ะ เก็บเนาะ เก็บเก็บ เราก็จะปล่อยชุดใหม่นะจ๊ะบัดนี้ ก็บ่ได้ว่าเบนก็บ่ได้เก็บจนหมดทุกแปลงนะจ๊ะเบนสิยังไว้อยู่ประมาณ5กล่องโฟมนะคะ เหลือไว้ประมาณ5กล่องโฟมเพื่อที่จะแบบเอามาขยายพันธุ์เพิ่นต่อเนาะจ๊ะ นี่ แต่ที่จริงเป็นต้องเก็บออกมันหล่อนๆเนาะ เห็นบ่ นี่ มีแต่น้ำเนาะเขาก็ต้องสะเด็ดน้ำก่อนเนาะจ๊ะ ลูกค้ามาหับเวลาลูกค้ามาเอาอยู่สวนแบบว่ามาตักเอาเองสิเบนกะสิ แถมให้ไปน้ำนะคะ จะบ่ได้ว่าซื้อแบบโลนึงอะสิโลนึงเป๊ะๆนะจ๊ะก็สิแถมให้เกินเป็นโลครึ่งอหย่างสิเนาะเพื่อไว้เนาะ จ้ะ แต่สำหรับส่งนี่ สำหรับส่งออนไลน์นี่เบนจะพักไว้ประมาณ8-9 ชั่วโมงนะคะค่อยจะแพ็คส่งเนาะให้เพิ่นสะเด็ดน้ำดีๆเพราะว่าการขนส่งเนาะย่านเพิ่นเน่าเพิ่นเสียนะคะ นี่จ้ะเอาเบนจะไปเก็บแหนแดงให้มันเสร็จนะคะ ฝากทุกคน กดไลค์กดติดตามให้เพจแหนแดงอุดรนำแหน่เด้อจ้า มื้อนี้เบนก็สิไปแล้วนะคะ แล้วสำหรับช่อง YouTube ก็ Story of Ben นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เบนนำนะคะ กดไลค์ให้นำนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ มื้อนี้เบนไปแล้วนะจ้า บ๊ายบายค่ะ